ดร.พัทธรังษี บรมวงศ์ไพศาลนะครับ เอ่อเป็นนักวิชาการ แล้วก็นักกิจกรรมเพื่อสังคม การที่ได้มีโอกาส มาพบพี่น้อง สื่อมวลชนในครั้งนี้ก็อยากจะขอขอบคุณ อันดับแรกเลย วันนี้เนี่ยอยากจะมานำเสนอ พรรคการเมือง คือพรรครวมแผ่นดินเป็นพรรคที่ มีวิสัยทัศน์ และมีนโยบายที่จะพัฒนา เศรษฐกิจนะครับแล้วก็จะ ปกป้อง เทิดทูนสถาบัน เร่ง ปัญหาเรื่องปากท้องเพราะถือเป็นเรื่องสำคัญ ใน สังคมในปัจจุบันสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้น ผมได้เข้ามาในพรรครวมแผ่นดินเนี่ยเกิดจากการ ทาบทามนะครับของมาดามหยกคือ คุณกฤษกรเวโรจน์นะครับท่านที่ปรึกษา พรรครวมแผ่นดินหัวหน้าสาขาภาคเหนือ พรรครวมแผ่นดินเนี่ย เป็นพรรคที่มีนโยบายที่ผมคิดว่าณเวลานี้เนี่ยหาพรรคการเมืองที่จะมีนโยบายในลักษณะ ที่ เร่งรัดพัฒนาปัญหาปากท้องอย่างเป็นรูปธรรม ผมเชื่อว่าทุกพรรคก็จะชูประเด็นเรื่องเรื่องเร่งรัดปัญหาเศรษฐกิจและปากท้อง แต่ของพรรครวมแผ่นดินเราเนี่ยมีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือเราจะ เข้าไปถึงระบบ แบบบูรณาการ ในเศรษฐกิจ ชุมชน เอส เอ็ม อี เราต้องพัฒนาจากข้างล่างขึ้นสู่ด้านบนโดย ถ้าพรรคเรามีโอกาสได้เข้าไปร่วมรัฐบาลเนี่ยก็จะจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันนโยบายภาคภาครัฐลงมาสู่ ท้องถิ่น มาดามหยก คุณกฤษกรเวโรจน์เนี่ยเป็นคนเหนือนะครับ เป็นคนเหนือเป็นคนเชียงใหม่แล้วมีความรักใน ในความเป็น เป็นคนเหนือ มี วิสัยทัศน์ที่จะพัฒนา เศรษฐกิจพัฒนาสังคมพัฒนาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ที่เป็นปัญหาของสังคมจริงๆนะครับ ก็ ครั้งนี้เนี่ยในจังหวัดลำปางเราไม่ได้ส่งสสเขตนะครับผม เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่สิบเอ็ดของพรรค ก็เลยอยากจะขอโอกาสนี้ ขอ ความเมตตานะครับ ถ้าเห็นถึงเอาความสามารถที่ผมเคยมีเคยทำในอดีตกับคนลำปางเนี่ยขอเชิญชวนคนลำปาง ช่วยกันเลือกพรรครวมแผ่นดินนะครับ หมายเลขพรรคเบอร์พรรคเนี่ยคือเบอร์สี่สิบเจ็ด